เสื้อกีฬาลูกเจอยัง
ไปเตะไปกัน เฮ้ยเจอคน เตะมึงว่าฟื้นมาก่อน
ระวังระวัง
มีคนรัด มีคนรัด มีคนรัดพี่น้องนะ ไอเต้มีคนรัดมีคนรัด
อืม
มีคนรัด
เอ้ยหนูมาเจอคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันอยู่ไหนวะ
เนาะ
โอ้มันรัดกูเฉย ไอเต้ ไอเต้ มึงปั๊มยา แล้วมันอยู่ไหนวะ กูไปแล้วกูหนีแล้ว แม่งเสียกลัดกู ยิงแล้วก็หนี โอ้เจริญพร เฮ้ยเต้ กูบอกมึงแล้วไง สวยสวย ให้เต้ขึ้นบนป้อมไอ้เต้ขึ้นบนป้อม สวย เออ ฮัลโหลน้องนา
If I stay with you, if I'm true.